ขวดหัดดูดสีชา PPSU Farlin วัสดุเกรดพรีเมียมจากเยอรมนี มาพร้อมหลอด V Cut เอกสิทธิ์เฉพาะ ดูดลื่นไม่มีสะดุด เทคโนโลยีป้องกันการหกสองชั้น คว่ำไม่หกกันการไหลย้อนกลับ หลอดซิลิโคนนิ่มพิเศษ อ่อนโยนต่อเหงือกและฟันของลูกน้อย พร้อม Force Touch Air Valve ป้องกันโคลิก มีลูกตุ้มถ่วงน้ำหนัก สามร้อยหกสิบ องศา ดูดได้ทั่วถึงทุกมุม จะนั่งดูดนอนดูด ดูดท่าไหนก็ไม่หวั่น สินค้าผ่านมาตรฐานมอกและ เอส จี เอส ออกแบบภายใต้คำแนะนำของกุมารแพทย์ สนับสนุนพัฒนาและวิจัยโดย Farlin Hospital
ทรงขวดจับถนัดมือ ตกไม่แตก ป้องกันรอยขีดข่วน จุได้ สองร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร ตัวด้ามจับสามารถถอดออกได้ ปรับใช้ได้ตามต้องการ ทนอุณหภูมิได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
คุณภาพสูงไม่ลอกไม่ซีด ปลอดภัยไร้สารอันตราย มี สอง แบบ ฝาเปิดปิดและฝาสไลด์ ป้องกันฝุ่นละอองเชื้อโรคและแบคทีเรีย Farlin ปลอดภัยไร้สารทำลายพัฒนาการเด็ก